ท่านอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดยานนาวาผู้เป็นประธาน
ดังนั้นเมื่อพระภิกษุสงฆ์ เดินทางมาแล้วก่อนที่จะรับบิณฑบาต พระภิกษุกำหนดการนะครับหลังจากที่ เราร่วมทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะ ตั้งแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ตามปกตินะครับต่อจากนั้นเราก็จะมีมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ เป็นเยาวชนเป็นประสบนิกรในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ ตักบาตร มา ตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระกุศล
นามโดย
เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอด
ได้ทำบาปมากมาย ด้วยกาย วาจา ใจ และด้วยการละเลย ข้า
เดชะพระนามพระบิดา และพระบุตรและพระจิต
อาเมน กับเทพนิกรเจ้า และเทพนิกรอำนาจ ต่อสู้กับผู้ปกครองพิภพแห่งความ ขอพระจิตเจ้าทรงดลใจ พระองค์ เดชะพระนาม